ไอ้ตรงนี้มันไม่เกี่ยวมันเป็นสายตั้ง
อ๋อ
เช็ดแค่ตัวเล่น เพราะว่าไอ้ตรงนี้เราไม่โดนอยู่แล้ว เช็ดเพื่อให้มันไม่มีมันไม่มัน ตรงตั้ง
เขาต้องนอนลงข้างล่าง เขาไม่ตั้งพูดอย่างนั้นหรอก
ก็หนูอันนี้ไงมันใหญ่
เขาต้องวางลงข้างล่าง เพราะว่าถ้าวางสูงขึ้นมามันจะพลาดตกได้ กีตาร์แตก
ใช่ไหมก็เขียว
ก็ต้องวางลงข้างล่าง
แต่มันต้อง
วางลงที่ข้างล่าง วางนอนนะลูก ใช่ เวลาใส่ก็วางนอนเลย เออ
有个不会听啊。